ของไผ
ของของ
เครื่องคือกันเด้
ไหมคะ
เครื่องคือกันเด้
นี่ของเอื้อย
นี่มันเอา
นี่ของเอื้อย
โอ้ยบ่มันทายไปบุญเนาะ จะทายเครื่องใดเด้
บ่แม่น บ่แม่นของเจ๊แดงตัวอันอันนี้ของเอื้อยเพิ่งเอาวางลง
มันคือกัน
อืมที่เอื้อยยื่นให้เมื่อกี้
เอาไปแล้วเด้อนะของเอื้อยเด้อ
จ้า มันรุ่นเดียว เป็นผู้พาไปซื้อเองเด้ อืม
อันนี้นะ
เวลาถ้าให้ถ้าให้คุณยายแม่คุณยายสิอันถวายเพิ่น บังกล้องกล้องอยู่ทั้งที่อีหลาจับทั้งที่ลูก ก็แม่มันสองช่อง เอาล่ะ ลา จับให้คุณยายแม่ลูกบ่ตัวนี้ เดี๋ยวคุณยายสิไปถวาย
เอาผู้ใดยังไม่ได้วัตถุมงคลเอา
<laughs>
เอาเอาเดี๋ยวจะได้มาอีก
ของดี
ตั้งสอง เจ้าอ้อยใช่บอก ใช่คุณต่อเลย
บ่เห็น
สามร้อยบ่ได้มานำ บอก นี่ผมแก้ม เดี๋ยวไว้ดีเลย นาคปกนาคราชรุ่นแรก นี่ผมว่าแก้มใครวะ อันนี้ได้แล้วไหม ได้แล้ว อันเดียวกันละ
ขอโทษนะคะ
ปล่อยไก่หาน้ำเลยอย่าปล่อยลงในน้ำ
จ้ะ
หูมันเองดอกมันจะจากขึ้นบกขึ้นน้ำ
จ้ะ
ดูแลลงเอง เดี๋ยวหูมันน้ำ เอาไว้ไกลน้ำ นาคปกนาคราชรุ่นแรก เขาเรียกว่านาคปกเม็ดมะขาม ผู้หญิงจะชอบองค์เล็กๆก็เลยทำตามใจ
แปดขีด นี่บอกคุณนายแดงจ้ะ เยอะแยะท่านผู้ชม หลวงปู่ให้มาเยอะแยะเลยจะได้เอาไป ฝากแฟนคลับ ยังไม่ได้มีถุงใส่เนาะ ใจมากมากเลย หลวงพ่อหลวงพ่อคะสี่สองตัวนี่งวดนี้ใช่ไหมคะ
มีไหม
เออ
สี่สองตัวงวดนี้นะท่านผู้ชม
อ้าว โอ้เป็นรางวัลที่หนึ่งบอก
จ้ะ
สี่สองตัว เอาไปช่วยรัฐบาลหน่อย
ช่วยมาช่วยรัฐบาลหน่อย
อ่า
<laughs> ตัวที่สามเอาตัวไหนล่ะหลวงพ่อ
โอ้
ฮะ
สี่สองสี่
ตัวที่สามเอาตัวไหนคะ
ลอตเตอรี่เพิ่น
เอาสองตัวไปก่อน
ว่าถ่ายกี่ถ่ายแต่ปู
คะ
เอาสองตัวก่อน
เอาสองตัวก่อนนะท่านผู้ชม
นี่ลอตเตอรี่เพิ่นพันในเดือนสกาว
<laughs> งวดนี้นะคะสิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลวงพ่อท่านให้มาสี่สองตัวนะคะ
พันในเดือนสกาวไปซื้อซองซีมาเต็มเลย
ตอนนี้เดือนสกาว
ปูว่าจะได้กลับมาอีก
เออ
เรื่องใบนี้ว่าสั่น
ขอบารมีด้วย
มามา ไม่มาแต่กับเหล็กเหรอท่านผู้ชมมันจะเฮ็ด
สี่สองสองสี่แต่งคันทีเดียวเดียวเลยเฮ็ดยังไงแต่งเฮ็ดกัน
แบบว่า ทำพิธีเตรียมกระเป๋า ดูดวงเปิดดวงเฮ็ด แบบว่า โฉนดที่ดิน รักษาคุ้มครองคนทุกดวงคุ้มครองคนสร้าง
มาก็ได้มากของหวยค่ะ มาก
กระเป๋าแบบเพิ่นถือมีบ่ค่ะมีไหมพี่
แบบไหน
แบบที่พี่ถือเอามาโฆษณาที่หนูจะเปิดให้
มีจะไปเอาให้สั่งมาเลยบ้านอยู่ใกล้
เยอะเหรอคะโรงงาน
เพราะฉะนั้น
อ๋อเยอะใช่ไหม โอเค
เอาสีไหนบอกได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาส่งพันสาม
เออ เอออันนี้อันนี้เท่าไหร่
สองพันแปด อันนี้พันสามห้าสิบนะ
อันนี้พันสาม
พันสามห้าสิบสองพันแปด
อันนี้สองพันแปดนะ
ปลากระเบน
หนังปลากระเบน เออมาเลย ของแท้
พันสามสอง ไปไหนสองพันไปไหนหนึ่งพัน สองพันแปดสองพันหนังปลากระเบน อันนี้พันสอง
มันเป็นสะพายได้ด้วย มันเพิ่งด้วย
เราไม่เอาของแพงมาถ้าของแพงส่งทางไปรษณีย์แล้วถ้าเสียหายเราเราแย่เลย
มามาต้องเหมือนที่น้ำเขาอีกที่นึงมันต้องเป็นประกันของสูญเสียอีกที่นึงอะไรงามจังเลยนะ อันนี้สองพันแปดหนังแท้ปลากระเบน
ปลากระเบน
ถ้าสนใจทักมาเลยนะ ไม่ได้เปิดว่าสองพันแปดนะเปิดสี่พัน เปิดสี่พันสองเลยจะบอกให้ใบนี้ใบเดียว เออคือกันกระปูคือกันเลย ปูผ้าเปิด มันเปิดสองพันสี่
ค่ะ
พวกหนูหนูแอดมิน
เขาเปิดสี่พันสอง
เออดู
มาดูหน่อย
อืม
ดูหน่อยจะดูด้วยนะคะ
ค่ะดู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 อ่าดูด้วยกันดูด้วยกัน
มันเป็นหนังแท้เนาะ
ดูด้วยกันนะคะท่านผู้ชม
ปูเปิดสองพันสี่เขาเปิดสี่พันสองเลย กับ สนใจเลย
เพื่อปู่ให้ถูกทำไงเมื่อคืนนี้ฝันเห็นปู่สองรูปปู่องค์หนึ่งอีกปู่องค์หนึ่ง
สี่พันสอง
อ้าวปู่องค์หนึ่งอีกปู่องค์หนึ่ง
โอ้ยสิออกอยากจะไป
เขาพับเลขให้หนูแล้ว
จองอยู่
พับเลขให้
แต่หนูยังไม่ได้เปิดหนูตื่นก่อน
อ๋อเห็นฝันเห็นปู่สององค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจองอยู่
ค่ะเมื่อคืนนี้นอนโรงแรม
อ๋อ
งวดนี้แหละ
ปู่สององค์ว่าสันปู่เพิ่นเพิ่นนอนอยู่อุดรเมื่อคืนนี่
หัวหัวแล้ว
ปู่ช่วยกัน
ฝันเห็นปู่ห่มผ้าเหลืองสององค์
อ้าวหนูหนู
ท่านนั่งสูงอีกองค์หนึ่งท่านนั่งอย่าง
อาจจะถือให้
จะถือให้นะคะเนาะ
นี้ แล้วทีนี้แกเอากระดาษเขียนแต่ตัวเลขแดงๆแล้วแกพับ แล้วแกกำลังจะยื่นยื่นให้อีกพระองค์หนึ่ง เอามาให้หนูแต่ทีนี้ หนูยังไม่ทันได้เปิดดูหนูตื่น
นี่เราก็ให้แล้วไง
ให้แล้วนั่น
อยู่ในกระเป๋านะ
หลวงปู่คะขอเจิมเจิมโทรศัพท์ให้ให้แฟนคลับตามเยอะๆค่ะให้ให้มีผู้ติดตามเป็น
เขียนใส่ด้วยบอก
ค่ะ
เขียนใส่เลยใช่ไหม
จ้า ค่ะ สาวดำกำลังให้ปู่ เอ่อ เจิมให้นะคะ <laughs> ให้ปู่เรียกแฟนคลับให้ผู้ติดตามเยอะๆเป็น ได้ แสนสับแสนสับขึ้นไปปู่เยอะๆให้ได้ เป็นแสนสับ สองสามแสนสี่ห้าแสนสับให้ปู่เจิมให้นะคะท่านผู้ชม โชคลาภปู่ให้มาแล้วนะคะท่านผู้ชม สี่สองตัวนะคะ
อยู่ลองตัวเอาไปเป็นน้ำจิ้มก่อน
เอาไปเป็นน้ำจิ้มก่อน
อืม
<laughs> บนล่างเลยครับปู่ทั้งบนล่างเนาะ
อืม
จ้ะ
แต่ว่า แน่นอน
แต่ว่าแน่นอนนะคะแฟนคลับจ๋า
แน่นอนแต่ที่แน่นอนก็ต้องนอนแน่ๆ
<laughs> แต่ออกมาสี่สี่แล้วก็ ร่วมทำบุญนะคะ ผ่านสาวดำได้ได้กี่บาทกี่บาทสาวดำก็จะนำมาถวาย หลวงปู่หมดทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ
โอกาสนะกาโสมังกรยันติติดต่อธุรกิจการงานการเงินขอให้เจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์วาจาเกิดมาเกิดผลเกิดดีเกิดงามเกิดสิริเกิดมงคลเกิดบุญเกิดวาสนาบารมีบังเกิดเป็นดี สิริมงคลณเงินไหลนองณทองไหลมาณชาลีติจงสำเร็จเด้อวาจา
สาธุ
เกิดมาเกิดผล เอาเงินเป็นเงินบ่อทองเป็นทองเว้าคนป่วยก็ให้เศร้าป่วย เอาเงินแต่ได้เงิน
ค่ะ แฟนคลับจ๋าปู่เจิมให้แล้วทีนี้